สวัสดีท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ได้โอกาสวันนี้ทำความสะอาดพัดลมครับ แต่พัดลมตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนเปิดจะมีเสียงดังดังน่ารำคาญครับ ถ้าเกิดว่าของท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันครับ นี่ครับดังแบบนี้เลยครับ เสียงมาจากมอเตอร์ครับ ยิ่งปรับระดับมากยิ่งขึ้น เสียงก็จะดังกังวานมากยิ่งขึ้น ลองวิธีแก้ไขดูครับ ต้องถอดแล้วก็นำมาล้างตะแกรงและใบพัดด้วย เมื่อถอดใบพัดและตะแกรงออกแล้ว ต่อไปก็ทำการถอดฝาครอบมอเตอร์ โดยจะมีน็อตสกรูอยู่ด้านหน้าอยู่ 3 ตัว และด้านหลังอีก 1 ตัว ก็ให้ทำการถอดฝาครอบออกมาได้เลยครับลองหมุนแกนพัดลมดูนะครับ ตอนนี้จะมีเสียงดังจากลูกปืนทั้งสองฝั่งนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของมอเตอร์ ผมใช้สเปรย์จาระบีครับ เพื่อทำการฉีดหล่อเลี้ยงนะลูกปืนทั้งสองลูกของแกนพัดลมครับสาเหตุที่จะต้องใช้สเปรย์เนื่องจากว่าตลับของลูกปืนของแกนพัดลมจะมีฝาครอบลูกปืนอยู่ครับ จะต้องใช้สเปรย์ฉีดเพื่อให้จาระบีที่เป็นของเหลวนะครับ ได้มีแรงอัดเข้าไปในลูกปืนผมเริ่มต้นจากการฉีดตลับด้านหลังก่อนครับ และจากนั้นมาฉีดตลับที่อยู่ด้านหน้า และทดลองหมุนดูครับ รู้สึกว่าแกนหมุนได้อิสระมากขึ้นครับ เสียงก็ลดน้อยลงไป จะฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อทำการฉีดอัดน้ำมันเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมประกอบฝาครอบ มอเตอร์ ตะแกรง ใบพัด จากนั้นจะทำการ ทดสอบดูครับว่า ในการแก้ไขปัญหาโดยการฉีดน้ำมันไปยังที่ลูกปืนของมอเตอร์นั้น เสียงที่มีความรำคาญนั้นจะลดลงระดับใด หรือว่าเป็นที่น่าพอใจ หรือไม่ เดี๋ยวจะมีคลิป ท้ายวิดีโอนี้นะครับ อย่างไรก็ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขาวิ่งแข่งกันไปสี่ตัวเลยอัน